สวัสดีนะคะ ฟีน่านะคะ ตอนนี้อยู่ไปรษณีย์ มองไม่เห็นอะ มองไม่เห็นอะมองไม่เห็น <laughs> เจ๊อ่ะฟีน่ามาส่งของแล้วนะคะ ส่งของทุกวันเลย ถ้าฟีน่าไม่ติดธุระไม่ติดงานอะไรฟีน่าก็ส่งของทุกวันเลยนะคะ เหมือนเดิมเลยตัวนี้น้ำมันนวดเพิ่มขนาดของผู้ชายนะคะ นวดเพิ่มขนาดอวัยวะเพศนะคะ ลูกค้าต้องเข้าใจนะ ใช้แล้วเพื่ออะไรน้ำมันอูฐคืออะไรน้ำมันอูฐเนี่ยสามารถเพิ่มขนาดอวัยวะเพศท่านชายได้ อย่างน้อยถ้ามันสมมุติ คือถ้าลูกค้าหลายคนลูกค้าใช้ไปแล้วเห็นผล เพิ่มขึ้นมาหนึ่งนิ้วถึงสองนิ้วอ่ะบางคนใช้ไปหนึ่งเดือนความยาวเพิ่มขึ้นมาหนึ่งนิ้วอ่ะมันก็ดีใจแล้วค่ะลูกค้า ที่จริงอ่ะอ่าสิ่งของแบบนี้นะอยากให้มันเพิ่มขนาดอ่ะ ต้อง ต้อง ต้องไปศัลยกรรมอย่างเดียวอ่ะเอออันนี้มันคือสิ่งที่ปลอดภัยปลอดภัยที่สุดแล้ว รับสายแป๊บนึงนะคะแป๊บนึง สวัสดีค่ะ ต่อนะคะคลิปนี้ต้องมีการต่อนะอ่าเมื่อกี้ต้องขออภัยนะเมื่อกี้ฟีน่ามีสาย นะคะสั่งหนึ่งขวดก็เปลี่ยนเป็นสามขวดนะคะคือลูกค้าความจริงบนโลกนี้ก็คือใช้ไปแล้วถ้าเห็นผลฟังนะคะจะยี่ห้อนี้หรือว่ายี่ห้อไหนๆตามที่เขาโฆษณาคือ ผู้ชายอ่ะแล้วแต่เป็นสามีฟีน่าเองหรือว่าเป็นใครก็ตามนะคะ คือไม่ควรจบแค่หนึ่งขวดอะสินค้าบนโลกนี้ ไม่มีใครบนโลกนี้ถึงแม้ว่าคนที่เขาเรียกว่าอะไรเจ้าของแบรนด์นะคะเป็นดารายากินหรือว่าแล้วแต่อาหารเสริมแล้วแต่บนโลกนี้มันไม่ควรจบแค่อย่างเดียวอย่างตัวนี้เขาเรียกว่าขวดมันมันก็ไม่ไม่ควรจบแค่ขวดเดียวอันนี้ฟังแล้วต้องพิจารณานะคะทำไมฟีน่าพูดแบบนี้คือลูกค้าตัวนี้สามารถเพิ่มขนาดฟีน่าบอกเลยสำหรับลูกค้าใหม่นะคะนวดไปแล้วหนึ่งวันเอ๊ะไม่ใช่ หนึ่งขวดเนี่ยสำหรับลูกค้าใหม่ต้องตั้งเป้าต้องตั้งเป้ากับตัวเองเลยว่าหนึ่งขวดต้องนวดทุกคืนนะคะประมาณหนึ่งเดือนหมด ประมาณสามสิบวันก็คือหนึ่งเดือนหมดแล้วรีบเอาขวดที่สองจะรีบสั่งซื้อหรือว่าสั่งซื้อตอนนี้แล้วแต่คือหมดไปแล้วหนึ่งเดือนสามสิบวันแล้วหลังจากนั้นอ่ะขวดที่สองต้องต่อเนื่องเลยค่ะคือขวดที่สองเราจะเปลี่ยนก็คือนวดหนึ่งวันหยุดหนึ่งวันนวดวันเว้นวันแบบนี้คือก็จะเท่ากับว่าขวดแรกหนึ่งเดือนหมดแต่ขวดที่สองนวดหนึ่งวันแล้วหยุดหนึ่งวันอ่ะมันก็จะเท่ากับว่าตีสองเท่าก็คือกลายเป็นสองเดือนกว่าจะหมดอันนี้นะคะ การันตีใช้ยังไงใช้เยอะแค่ไหนใช้ระยะยาวแค่ไหนไม่มีผลข้างเคียง ไม่มีผลข้างเคียงอันนี้เป็นขวดที่สามีใช้นะ เนี่ยจะบอกจะบอกว่า มัน เนี่ยมันสไตล์แบบน้ำมันอะเป็นขวดที่สามีฟีน่าใช้ฟีน่ายอมรับเลยว่าว่าสามีเราใช้จริงๆนะคะไม่อายเลยพี่ไม่อายเลยแล้วก็นะคะเหมือนเดิมเลยราคาหนึ่งขวดละหนึ่งขวดเนี้ยปริมาณสามสิบมิลนะคะหนึ่งขวดราคาแปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นคือคุ้มมากใช้แล้วเพิ่มขนาด ไม่มีผลข้างเคียงหนึ่งขวดราคาแปดร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าสองขวดนะคะราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะแต่ถ้าโปรที่ขายดีที่สุดเลยก็คือสามขวดนะคะสามขวดใหญ่จะมีแถมยาอึดทนนานกินให้ฟรีอีกหนึ่งกล่องก็คือซื้อสามขวดใหญ่จะมียาแถมอึดทนนานหนึ่งกล่องนะคะฟรีอันนั้นก็ไม่มีผลข้างเคียงเหมือนกันไม่มีผลไม่มีผลข้างเคียงเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นโปรที่ขายดีก็คือสามขวดใหญ่นะคะ เพียง สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะคุ้มมาก อะไรตอนนี้มันก็คือคุ้มอยู่คุ้มอยู่สถานเดียวเลยนะคะมันไม่มีผลข้างเคียงใช้แล้วมันไม่เน่าเสียมันไม่มีอะไรเลยถ้าลูกค้าอยากให้เห็นผลต้องฟังแล้วก็ทำตามที่ฟีน่าบอก แน่นอน คือประสบความสำเร็จทุกคนเลยนะคะโอเคนะคะสวัสดีค่ะแค่นี้นะใครที่สนใจก็ ติดตามที่ Facebook ก็ได้ฟีน่าเลิฟนะคะเดี๋ยวฟีน่าจะขึ้นให้แล้วก็ โทรสั่งโทรนะคะศูนย์ เก้า แปดนะคะศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สาม สอง สามย้ำนะคะศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สาม สอง สามเจอกับฟีน่าคนนี้เหมือนเดิมเลยนะคะฟีน่ารับสายเองนะส่งของทุกวันนะคะ แบบโอนก็คือส่งฟรีและก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยจะสั่งหนึ่งขวดหรือว่าจะสั่งสองขวดหรือว่าจะสั่งสามขวดนะคะเก็บเงินปลายทางคิดแค่รอบเดียวบวกค่าส่งห้าสิบบาทเท่านั้นโอเคนะคะฝากไว้ด้วยนะคะน้ำมันนวดเพิ่มขนาดของผู้ชายการันตีขายยอดขายเยอะมากนะคะที่จริงอะ หลังรถอะ ด้านหลังรถอะมีสี่ลังนะฟีน่าเพิ่งไปเอาเมื่อวานโอเคนะคะสวัสดีค่ะ